ลูกเต้าผู้ผู้ผู้คนแต่ประเดี๋ยวนี้จะขอพรแม่เนาะลูกเต้าคนเอาช่วยกันจุ้มอ้าวต่อกันต่อกันต่อกันนะเออขอพรแม่เนาะ
แม่คืออย่าง
เอาเลยแม่ขึ้นได้ก็ว่าเลย
เอาเด้อ
เอาเลย
เอา
ได้เนาะ สวัสดีปีใหม่แม่เนาะ อยู่แม่ก็แจ้งไป
ก็
แม่ก็แจ้ง
พอนั่งหลังเลย
วันนี้
เอาจะถามก็จะปีอ๋อ
แม่แม่ขึ้น ลูกหลานเรียนเก่งๆกัน ไม่ให้เจ็บ
เป็นด็อกเตอร์
กันไปดี
เป็นด็อกเตอร์
โอ้ยยิ้มเลยวะเนาะ
ปีใหม่นี้
บอกก็เปียกพ่อไม่ค่อยรู้
คนมันลอยคน
พ่อให้พ่อจะถามแก่มาเนี่ย
มันลอย
อ่ะตอนนี้นะพอปีนี้เราพอพ่อ
พอไหน
ยายจบเลย
เอาโยมโยมยกไปบนก่อน
เอาเอาเนี่ยเอาหมดเอาต่อบ้าน
นานนานอยู่ตั้งนอกนานอยู่ตั้งนอกปันปอน น้อยแก่น้อยดู
ใครเข้ามาขอเอาบอมเลยนะว่า ครั้งแรกคือว่าเอาสองเล่นที่ปัดบอลต่อ
เออ
อันนี้ลูกหลาน
เออ
ปีใหม่วันนี้
ยาย
มีงานฝีมือ เจียบที่ผมไปพร
โอ้ทำเหมือนเบิร์ดเลย เหมือนเบิร์ดธงชัยใจเลย
ครับเรียนครับครับ
หอม
ลูกหลาน โอกาส
ลูกหลานโอกาสครับ